ระวังตอนก้าวขาออกแล้วก็ไปเตะขากล้องนั่นซะ
ครับถ่ายทอดเรียบร้อยแล้วครับ
เวลานี้ 4 ทุ่ม 4 นาที ประเทศไทยที่วัดสามแยก วันนี้ฝนไม่ตก ที่ให้เอาที่นั่งนี้มาลองดูว่าค้ำหลังอย่างเนี้ย จะได้เท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ค้ำหลังอย่างนี้เคยได้นาน เอาบุญได้แชร์ วิโรจน์สุขช้อย น้ำท่วมไหมจันทบุรี ที่นี่ฝนตกมาน้ำท่วมบึมบั่มเยอะหลายที่เลย แต่วัดไม่ท่วม วัดตั้งบนเนินพอดีพอดี ไม่เกินไม่ขาด ไม่ลึกไม่ต่ำไม่สูง อยู่ง่าย และต้องใส่อันนี้ ครูโจ นายสุวิทย์ เมืองมีศรี เป็นครู เพื่อนรู้จักวิธีงัด เส้นที่ยึดก็งัดจน ก็พอเดินได้ พอเป็นได้ นั่น เอาอันนั้นมาฝาบาทนั่น เอาอันนั้นวางที่ถาดสเตนเลสนั่น วางบนโต๊ะเลย กานั่น มันไม่ลุกไหม้หรอก ที่ป้องกันไหม้มันคือป้องกันพวกพลาสติกต่างๆ ที่จะเสื่อม แต่ก้าวเดินไปไกลยังไม่ได้ ลองวันนั้น 31 นาที ผ่านมาได้ 2 วัน แย่เลย เสียงอะไรโครมครามโครมครามข้างนอก ลมพัด ผ้ามุงหลังคา สวนผักติด ใช่ พายุฝนกำลังจะผ่านมาอีก เขาตั้งชื่อมันว่ากวนน่ะ มันกวนจริงหรือเปล่า ชื่อว่ากวนเซิน ภาษาบ้านไหนก็ไม่รู้มาถูกภาษาบ้านเราว่ามันกวน ก็คงไม่เป็นไรหรอก เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แล้วก็รู้จักหลบหลีก เราอยากให้รัฐบาลหาเงินมาซื้อเรือแจกชาวบ้านเอาไว้ หรือใครมีเงินก็ซื้อเอาไว้บ้าง ซื้อท้องแบนๆให้มันใส่ของได้เยอะๆ ลอยไว้ในบ้าน ถ้าบ้านไหนมีที่สามารถลอยได้ก็ลอยไว้ในบ้าน เช่นเปิดประตูแล้วก็สอดมันตะแคงเข้าบ้าน แล้วก็เอาลอยไว้แล้วก็เก็บของใส่ <coughs> แดนที่เคยท่วมทั้งหมดเราเข้าใจว่า ตามที่เราได้ยินข่าวที่เขาคุยกัน มีคนรู้จักเรามาเล่าให้ฟัง จะเป็นคนชาวทิพย์หรือคนมนุษย์ก็ตาม เขาก็แม่นพอสมควร การสืบข่าวใช้ได้ มีข่าวว่าฝนจะมาแบบอาฆาตมาตร้าย มันอาจจะไม่มาก แต่มันอาจจะตกแบบอาฆาตมาตร้าย คือไปเทลงเป็นที่ๆเพื่อให้ที่มีน้ำมาก เพื่อไหลไปใส่ที่น้ำน้อย แล้วก็ไหลถลาไปแบบ ถลำไปแบบแรง หรือมาแบบบ้าอาจจะทำแบบอาฆาตมาตร้าย เอามาใหญ่เลย แล้วก็ทั่วไปหมด รัฐบาลยังไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยสำหรับเรื่องน้ำ แจ้งรัฐบาลหน่อยนะ ใครอยู่ใกล้ก็ ฝ่ายความมั่นคงที่ฟังเราอยู่ คุยกัน คนด่ารัฐบาลก็มีเยอะเราเห็นเยอะ แต่เราเช็คแล้ว ด่าไม่ค่อยถูกกับอาการที่เขาทำเป็นจริง หงุดหงิดกันโกรธแค้นกันก็ว่ากันไปทั่ว หาหลักฐานไม่ได้ก็ว่ากันไป แต่ใครซื่อสัตย์ก็ทำไปเถอะ ความซื่อสัตย์จะคุ้มกันพวกท่านได้ และอีกข้อหนึ่ง หลายคนกำลังขาดทุนไม่มีเงินทุน ก็ยืม ยืมมาเยอะๆเลย อย่ากลัวประเทศไทยมีมูลค่าหลายล้านมากกว่าเงินที่ยืมมามันยังไม่พอ10 ล้านล้านหรอก ประเทศนี้มีมูลค่ามากกว่าหลายพันหลายหมื่นล้านล้าน ยืมแค่ยังไม่ถึง10 ล้านล้านนี่กลัวทำไม พวกกลัวนะเราว่ามันสมองมันรู้สึกฝ่อมั่ง ไม่ต้องกลัว ประเทศเราเคยเอาลูกพระราชวงศ์เอาพระราชกุมารเอาพระราชกุมารี ไปเป็นตัวประกันเอาไว้ก็เคยตัวตื่นอะไรกัน เมื่อคราวมันจะต้องลงทุนก็ต้องลง แต่คราวนี้เขาให้ยืมแบบไม่ต้องมีอะไรประกันมากหรอก ขอให้เป็นรัฐบาลเถอะ เขาให้ยืม แต่เขาก็ดูว่าประเทศเราควรจะให้หรือไม่ อันนี้เขาตกลงอยู่ว่าเขาจะให้ แต่รัฐบาลก็ลังๆรอๆ อย่าลืมนะถ้าไม่ทัน มันจะยุ่ง รีบยืม รีบสั่งสิ่งของที่มันจำเป็นจะต้องใช้ และเครื่องใช้ที่แก้ระบบน้ำท่วม คลองก็มีอยู่เท่าเดิม ขยายคลองระบายขยายท่อระบายน้ำก็ได้แค่นั้น ท่อสูงแค่ไม่กี่เมตรกว้างแค่ไม่กี่เมตรนั่นโอ้ย เราหงุดหงิดกับกรุงเทพอยู่นะ ท่อมันน้อย ทางระบายน้ำมีน้อย แล้วก็จะได้ไปด่ากันอีกว่าใครไม่อยากท่วมก็ไปอยู่บนดอย ลงทุนให้มันมากกว่านั้นในการระบายน้ำเพราะมันมาแต่ละครั้งมันเสียหายเยอะ ปีนี้มันก็จะเป็นแรง อาจจะอายุไม่ยาว อายุฤดูฝนอาจจะไม่ยาวก็แล้วแต่ใครจะทำนายใครจะพยากรณ์ แต่เท่าที่เราได้เห็นตามข่าว เขาอาฆาตหลายประเทศเหมือนกับอย่างนั้นจริงๆมาแบบอาฆาต ส่วนเรื่องโควิดหรือเรื่องเงินทุนสำหรับชาวบ้านที่จะไปลงทุนไปเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่มีทุนเลยธกส.ก็ไม่มีทุนที่จะให้เยอะๆเพื่อให้ชาวบ้านเขามีทุนได้ ก็ยืมมันเถอะหน้า ยืมถึง100 ล้านล้านเขายังไม่มายึดประเทศไทยหรอก ไม่มีใครกล้ามายึดหรอก ทำไมพูดแบบนี้ เฮ้ยเคยเสียบ้านเสียเมืองไปก็เคยกลัวอะไร อันนี้มันแค่ยืมเงิน หลายคนพากันตื่นกลัวโอ้ยลูกหลานจะติดหนี้ มันติดอยู่แล้วล่ะ มันยังไม่ได้พ้นหนี้มันยังคาวัฏวนอยู่นี่ก็คือหนี้ ก็ชดใช้กันไปแก้ไขกันไป ไปรอดแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ทำไมเอาไปนิพพานแล้วไม่ได้กลับมาใช้ไง ความหมายว่ารอด เราก็อยากให้ยืม เมื่อเช้าจะพูดก็ลืม คิดนั่นคิดนี่ไปก็ลืม แจ้งกันหน่อย อดทนอาศัยความซื่อสัตย์ทำงาน คนไม่ซื่อมันจะอุดหงุดหงิดมันจะเป็นไปของมันเองหรอก ก็อย่าไปตื่นเต้นมาก แก้ไขไป ใครไม่เห็นอะไรใครเห็นอะไร กล้าที่จะต้องจัดการก็กล้าก็ทำไป ขอให้ตั้งใจสู้เพื่อให้ประชาชนประเทศชาติของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้จะของเราไปกี่ชาตินะเราเคยเกิดในประเทศนี้ก็หลายชาติ แต่เราจะไม่รู้ว่าเป็นของเราร่วมกันไปอีกหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกเบื่อประเทศไทย เพราะเราก็เคยเกิดอยู่หลายประเทศ แถบมัชฌิมชนบทด้วย แถบสุวรรณภูมินี้ด้วย เกิดกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ คนสร้างพุทธภูมิ ก็สู้เมื่อมันถึงคราวสู้ก็สู้ มันจำเป็น เราไม่ได้พูดว่าอยากให้ลูกหลานติดหนี้นะ มันไม่ใช่ลูกหลานติดหนี้แต่มันเป็นหนี้ที่พวกเราจะต้องติด เพราะมันจะไปไม่ได้ มีเงินให้ยืมลงทุนเลี้ยงชีวิตไปได้ ติดหนี้เนี่ยแต่ได้เลี้ยงชีพไปเรื่อยๆมันก็ดีกว่าไม่มีหนี้แต่ว่าหาทุนเลี้ยงชีพไม่ได้แล้วอดตาย ดีกว่ากันแน่ ไม่เชื่อก็แล้วไป ฝ่ายรัฐบาลเหรอ ฝ่ายคนกล้า ฝ่ายใครก็ตามที่เป็นคนกล้า ไม่เอาฝ่ายคนใจเสาะ ใหญ่แค่ไหนก็ตามถ้าใจเสาะ ไม่เอาฝ่ายด้วย ต้องกล้า อันนี้มันถึงวาระ เงินในกองคลังจะไม่มีใช้ ยังไม่คิดจะยืมอยู่อีก น่าจะออกอากาศมาแล้ว รัฐบาล อาจจะได้ยืมเงินเพิ่มอีกเท่านั้นเท่านี้น่าจะเริ่มปิมข่าวออกมาเริ่ม ให้มันแวบๆข่าวออกมาว่างั้นเถอะ ให้มันพอเห็นแวบๆแวบๆคนเขาจะได้ทักได้ท้วงคนเขาจะได้ ทำยังไงก็ตาม ให้เขาได้พูดให้เขาได้คิด เราคนหนึ่งเสนอให้ยืม ถ้าจะยืมเดี๋ยวนี้ได้ก็ติดต่อไปเลย กองทุนระหว่างประเทศ ยืมเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ กองทุนไหนที่เขาให้ดอกเบี้ยต่ำก็ยืมตรงนั้นแหละ ถ้าไม่มีกองทุนดอกเบี้ยต่ำเพราะมันดอกเบี้ยมันเท่ากันมันเป็นกฎหมาย UN ก็เอาไปแล้วแต่เราไม่รู้เรื่องอันนั้น ให้กล้ายืม ยืมมันมากขึ้นมากขึ้น ถ้าได้ตายจากกันไปก็อย่าคิดว่าจะไม่ได้ใช้หนี้ ก็ตั้งใจไว้ ว่าจะใช้ เพื่อให้มีการได้เลี้ยงดูชีวิตกันต่อไป และไม่ใช่ยืมมาแล้วมาเล่นเพลิดเล่นเพลินเล่นสนุกสนานโอ้ มาดื่มเหล้าดื่มเบียร์มาดื่มไวน์เพลิดเพลิน มันก็บ้าอีก สนุกสนาน มันก็บ้าไปใหญ่เลยมันไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้น ตอนนี้ทุกข์หลายคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ร้องไห้กันระเนระนาดเราเห็นแล้ว แต่ ถ้าเขายังไม่เห็นทุกข์ถ้าประชาชนบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องยืมหรอกเรายังอยู่ได้ก็ไม่ต้องยืม เราก็จะฟังตามข่าวที่ออกมานี่แหละว่าไม่ต้องยืม แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันควรจะยืม เราเข้าใจว่าตอนนี้ มีคนอยากลงทุนทำนั่นทำนี่ แบบ ที่มันจะป้องกันระบบที่เขาจะไม่ติดโควิดด้วยและเขาจะไปอยู่แบบ ที่เขาไม่สามารถไปหาทุนอื่นได้ เช่นจะไปทำสวน จะไปทำการประมงหรือจะไปหาท่อหา หลุมมาเลี้ยงปลาพอได้เลี้ยงชีพเขา พอให้มันเยินเยอะไปได้นานหน่อย แต่ทุนไม่มีทีนี้ ก็ซื้อกินซื้อกินซื้อกิน อย่าลืมนะถ้ามีเงิน10 บาท ไปซื้อปลามา5 ตัวเลี้ยงไว้ เดือนหน้าได้กินปลาเท่ากิโลหนึ่งตัวละเท่าแขนนี่เลย ถ้าเลี้ยงโดยสมบูรณ์ แต่ถ้าซื้อกิน10 บาท ก็ไม่มีปลาตัวใหญ่ๆกินได้ หรือ3 เดือน4 เดือน เลี้ยงอย่างสมบูรณ์เปลี่ยนน้ำถูกระบบ เขาจะมีกิน หรือมีเงิน100เขาไปซื้อลูกไก่มา3 ตัว แล้วเขาก็เลี้ยงแล้วเขาก็เก็บกินไข่ แต่เมื่อมันไม่มีทีนี้ไม่มีเงินสักบาท จะไปขอไก่มาเลี้ยงไอ้คนเลี้ยงไก่ก็ว่าขาดทุนยับเยิน มันแย่กันไปหมด ยืม เขามีให้ยืม ถ้าคนในไทยให้กันยืมเอารัฐบาลก็ติดต่อเขาสิยืม ยืมเพื่อให้มันได้ใช้ ให้ลูกหลานได้อิ่มพอได้อยู่ได้กิน ติดหนี้ไปไม่เป็นไร นานไปมันก็จะใช้คืนได้ เราเคยเสียไปทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่หรอก จะได้ตื่นกลัวเลยดูประวัติศาสตร์เถอะนะ หลายประเทศรอบๆนี้ เคยตกเป็นเมืองขึ้นของคนโน้นคนนี้เยอะแยะ แต่ในยุคที่ตกเป็นเมืองขึ้นเยอะๆไทยไม่ตก ไทยยังยืนอยู่ได้ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง เพราะพระเจ้าแผ่นดินไทย ปราดเปรื่องรวดเร็ว มีความสามารถ มีความปราดเปรื่องรวดเร็ว ในพระสติปัญญา เราว่าไม่น่ากลัวอะไร เสียนิดเสียหน่อยเอาธรรมดาการต่อสู้ แม้แต่เราถ้าน้ำท่วมเยอะเราได้ย้ายขึ้นไปรวมกันอยู่จุดใดจุดหนึ่งแถบภาคเหนือ มาภาคเหนืออย่างเนี้ยมันก็จำเป็นต้องทำ และจะได้ยืมมาสร้างบ้านแปลงเมืองมันก็จำเป็นต้องทำไม่ทำจะเลี้ยงชีพได้ยังไง เพียงแค่อย่าหลงว่าต้องเป็นของกูเท่านั้นต้องของกูเท่านี้ อย่าไปคิดอย่างนั้น อยู่ด้วยกันให้มันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนลูกเหมือนหลาน ดูแลกันให้เข้ากับระบบเสียสละเพื่อกันให้ถูกต้องอย่าทำผิดศีลผิดธรรม อย่าทำผิดอาญาของแผ่นดินอย่าทำผิดระบบที่จะต้องไปทนทุกข์ทรมานในอบายมุขทั้งปวง มันเรื่องแค่นี้มันทำได้นะถ้าคนมันจะทำ แต่นี่เอาอบายมุขนำหน้าไปหมดเลย กูรู้สึกเบื่อว่ะพอแล้วว่ะ เรื่องยืมนะ ส่วนเรื่องคนถือพระรัตนตรัยทีนี้เอา ลุยกันไป ต่อสู้กันไปอย่าลืม ทานศีลเนกขัมมปัญญา วิริยะขันติสัจจะ อธิษฐานเมตตาอุเบกขา ต้องใช้ให้ครบทุกอัน ใช้ไม่ครบ ไม่รอด และคนใช้ไม่ครบบอกว่าชาติหน้าจึงจะเอาครบ กว่าจะไปถึงชาติหน้าที่หมุนมาเป็นคน ต้องไปชาติหน้าในนรก ต้องไปชาติหน้าในสัตว์เดรัจฉาน ต้องไปชาติหน้าในเปรตวิสัย ต้องไปชาติหน้าในสถานที่อันตราย ใครอยากทำก็ทำ ส่วนเราถ้ายังพอทำงานได้ ก็ทำไป พอให้สติได้ พอให้ปัญญาได้ ก็ทำไป ถ้าหมดแรงพูด สมมุติว่ากายนี้ยังเคลื่อนไหวได้ดีอยู่ แต่แรงพูดใช้ไม่ได้ โพธิสัตว์ไม่นิยมอยู่ ถ้าแรงพูดใช้ไม่ได้ แต่ถ้าแรงพูดเราใช้ได้ แม้ได้หามไปในท่าแบบที่ต้องหามไปด้วยเปด้วยอะไรก็ตามไปที่ทำงาน ไปพูดไปกวกวากใส่คนโน้นคนนี้ให้เขาทำงานให้ถูก เราก็ไป แต่ทุกวันนี้มันไม่จำเป็นมันง่าย เราไปด้วยโทรศัพท์ ถ่ายภาพส่งคืนมา เราเปิดดูไม่เป็นหรอก แต่ก็ส่งคืนมาให้คนที่อยู่วัด เปิดให้เราดู แล้วเราก็ดูภาพ แล้วก็ประเมินงานได้ แล้วก็สั่งไปให้ทำ ถ้าไปไกลๆหน่อยก็จำเป็น เพราะขี่รถไม่ได้ ขี่แล้วก็จะเกร็งจะเป็นตะคริวเป็นหงิกเป็นงอ เพราะบาปเราก็เยอะ สร้างมาแต่ชาติก่อนก็เยอะ สร้างบุญมาก็เยอะ บุญก็เลยมีส่วนค้ำ บาปก็เลยมีส่วนทำลาย มันเป็นธรรมดาที่จะต้องเผชิญแบบนี้ล่ะ ฉะนั้นทุกคนเมื่อได้เผชิญ ก็จะไปคิดสั้นๆแบบให้มันยาวจนแก้ไขได้ยาก สั้นแบบไหนยาว เราก็คิดฆ่าตัวตาย แล้วก็ตกนรกยาวเป็นกัป แล้วก็ขึ้นมาก็ฆ่าตัวตายแล้วฆ่าตัวตายอีก เป็นสัตว์ที่ต้องกินเริ่มแต่หางตนเองกินเข้ามาสุดท้าย กินขากินแข้งตนเองมันก็หมดสภาพมันก็ต้องเน่าตาย มันจะต้องได้เป็นสัตว์ที่เป็นแบบนั้น อยู่หลายรอบเป็นแสนรอบ ยิ่งแล้วถ้าเป็นคนถือพระรัตนตรัยเป็นคนมีศีล ไปฆ่าตัวตาย โห นับชาติไม่ถ้วน แต่ถ้าถือลัทธิอื่นแล้วฆ่าตัวตาย มีบางคนบอกว่า โอ้ยถ้างั้นก่อนจะฆ่าตัวตาย คนเขาก็ไม่ถือศาสนาพุทธ แล้วก็ไปถือผีถือเทวดาเป็นที่พึ่ง แล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย เขาก็ได้แค่พันเดียวสิ ไม่ใช่ เพราะในมโนนึกภายในยังถือพระพุทธเจ้าอยู่ ยังแน่ใจในภูมิพระพุทธเจ้าอยู่ แต่อยากฆ่าตัวตายเลยไปประกาศตนถือผี ผีเขาก็ยังไม่เชื่อ และใจตนเองก็ยังไม่ได้เชื่อตนเองว่าไปถือผี ไม่จริงแล้วถ้าอย่างนั้น หนึ่งกับเต็มๆ และจะต้องหลายแสนหลายล้านชาติในการที่จะต้องเกิดมา วนเวียนการได้ฆ่าตัวตาย แต่นรกยังไงก็หนึ่งกับ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น พระวินัยบัญญัติชัดเจน บอกกฎแห่งกรรมไว้ชัดเจน พอแล้วมั้ยคิดจะฆ่าตัวตายเด้อเราเตือนอย่างนี้เด้อ ใครไม่เชื่อว่านรกมี ก็ไปดูก็ได้ มีแน่ๆ ทำไมเคยเห็นนะเคยเห็น
ขอโอกาสครับ
เอาบุญได้แชร์
มีผู้ส่งคำถามครับ ขออนุญาตถามอาจารย์ปู่ครับ จากนี้อีก10 ปีจะมีพระอริยะแบบหลวงตาบัวไหมครับ
ไม่มี ยังไม่มีแบบหลวงปู่มั่นหลวงปู่มหาบัว ยังจะไม่มี ต้องพ.ศ. 3500 จะเริ่มมีตอนนั้นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็มีระยำไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ใครจะทำบุญก็เอาสงฆ์อย่าไปทำบุญกับตัวบุคคล แม้แต่พระอรหันต์อย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลาเพิ่นตำหนิเลยนะถ้าทำบุญกับเพิ่นแล้วดีใจ เพิ่นบอกว่าถวายสงฆ์ดีกว่า แต่ถ้าเพิ่นออกจากนิโรธไปแล้ว เพิ่นก็แนะให้เขาทำบุญกับเพิ่นนั่นแหละ คือไปหาเขาแล้วให้เขาได้ทำบุญ แล้วเขาก็ได้ทำเพราะเปิดสมบัติให้เขาเพราะเคยเป็นหนี้กันและกันมาก่อน เคยที่จะต้องได้ชดใช้กันกลับไปกลับมา อันนั้นเพื่อนก็ทำแต่บางทีฉลาดไม่รอบคอบพอก็โดนโจรปล้นไปอย่างพระกัสสปะ จะไปช่วยคุณตาคุณยายที่เป็นช่างทอผ้าสุดท้ายก็ตายอดอยากคาช่างทอผ้านั่นแหละ เพราะท้าวสักกะไม่ได้ไปช่วย ไม่มีข่าวเลยว่าได้บุญของเขาแล้วไปช่วยเขา ไม่เห็นข่าวเลยแต่เราเคยทวงไปแล้วว่าให้ไปถวายบังคม กราบทูลพระเจ้า ดาวดึงส์หน่อยนะ ว่าที่ไปเป็นโจร ลักเอาบุญ ขโมยเอาบุญของตายายนั่นน่ะตอนนี้ตายายนั้นอยู่ไหน ควรส่งนักสืบไปสืบแล้ว ช่วยเหลือตายายนั้นหน่อย เขาไปเกิดเป็นไก่เป็นเป็ดที่ไหนก็ตามไปเถอะ ให้มันเจอ แล้วพระองค์ก็จะได้ใช้หนี้เพราะไปลักของเขาจริงๆเป็นโจรไปขโมยจริงๆเพื่อนรู้อยู่ได้ว่าถ้าพระกัสสปะไปเรือนนั้น ตายายจะพ้นจากความทุกข์ยาก แต่เพื่อนไปแปลงเป็นตายายไว้ก่อนไง พระกัสสปะก็ดูก็เห็นว่าเป็นตาเป็นยายก่อน งกเงินเงินเหมือนจังเหมือนทุกอย่างก็เลยรับของลงในบาตรเรียบร้อย พอกลิ่นมันขึ้นทีนี้มันไม่ใช่ของมนุษย์นี่ หยุดก่อนมหาบพิตรท่านว่า ทำไมประพฤติตัวเป็นโจรแบบนี้ ทำไมทำตัวอย่างนี้เราควรจะช่วยเหลือคนยากคนจน มหาบพิตรมาทำแบบนี้ได้ยังไงท่านถาม พระเจ้าดาวดึงส์ก็บอกว่า ข้าน้อยนี่แหละ เป็นคนยากเข็ญใจ เข็ญใจที่สุดเลยแหละ เพราะมีความลำบาก คนที่เขามั่งมีสีสุขและมีบารมีอำนาจใหญ่กว่า มีอยู่เต็มสวรรค์ แต่ข้าน้อยนี่แหละเป็นคนทุกข์ เป็นผู้ลำบาก แต่ยังไงมันก็ไม่ถูก ยังไงก็เป็นโจร ทีนี้เพื่อนก็สงสัยกึบขึ้นมาว่า เอ๊ะ เป็นโจรอย่างนี้ได้บุญไหมวะ คือยังไม่ได้ไปดูบุญ ก็ถามพระผู้เป็นเจ้า ไอ้กระผมทำแบบนี้อ่ะ เป็นโจรอย่างเนี้ย ได้บุญไหม พระกัสสปะก็ตอบแบบหงุดหงิดนั่นแหละ ได้ แต่มันก็ได้แบบโจร เราก็ต้องเข้าใจให้ดีว่า ถ้าท้าวสักกะเพื่อน พระเจ้าดาวดึงส์เพื่อนคำนวณเห็นตายาย มันน่าจะต้องช่วย เพราะนั่นมันคือบุญที่จะไปช่วยตายาย แต่ก็เป็นกรรมที่พระกัสสปะ ก็เคยไปทำอะไรไว้ แล้วตายายนั้นก็เคยต้องลักสิ่งของท้าวดาวดึงส์นี้ไว้ในชาติหลายๆชาติก่อนๆสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ควรช่วยเมื่อได้สมบัติจากเขา เพราะกรรมไม่ควรต่อเนื่อง เวรไม่ควรระงับด้วยการจองเวรไปยาว เวรควรระงับด้วยการไม่จองเวร และเวรจะต้องระงับด้วยการไม่จองเวรเท่านั้น ถ้ายังจองอยู่มันระงับไม่ได้ ฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครจองเวรกับใคร ใครจะโกรธจะแค้นใครก็ตาม อย่าจองเวรกัน ทำมาหากินกันไป เจอกันลำบากก็ช่วยเหลือกันเลย ช่วยเหลือแม้แต่ศัตรูนั่นแหละ เอาละพอ